ซึ่งในปีนี้นะคะ นักแสดงนำชายที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ณเดชน์ คูกิมิยะจากแรงปรารถนา ณัฐวุฒิ สกิดใจจากทองเนื้อเก้า ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจากเรือนเสน่หา สรันศิริลักษณ์จากสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย สุกฤตวิเศษแก้วจากคู่กรรม
ตื่นเต้นแทน ผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราช รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ คุณณัฐวุฒิ สกิดใจค่ะ จากละครเรื่องทองเนื้อเก้าออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
ขอบคุณ ช่องสามนะฮะขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ลำยองนะครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัว นะครับ แล้วก็ขออนุญาตมอบรางวัลนี้ให้พ่อผมเหมือนเดิมนะครับ พ่อผมเป็นต้นแบบของความเป็นพ่อที่สมบูรณ์ที่สุดขอบคุณมากครับ พ่อครับรางวัลนี้
ท่านผู้มีเกียรติครับนักแสดงมากความสามารถได้ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนาฏราชสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนี้คุณณัฐวุฒิ สกิดใจ
ก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับอาชีพนักแสดงก็เป็นอาชีพที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับแต่ทราบไหมครับว่าการที่เราได้รับบทเด่นในละครสักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณจะต้องเตรียมตัวอย่างหนักนะครับทำความเข้าใจบทฝึกซ้อมการแสดงนะครับศึกษาตัวละครอดหลับอดนอนเหนื่อยมากกว่าจะได้ละครสักเรื่องหนึ่งนะครับแต่จะบอกได้เลยครับว่าถ้านักแสดงนำท่านท่านนั้นนะฮะต้องเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยจะบอกว่าภาระทั้งหมดเนี่ยเป็นภาระที่หนักอึ้งมากๆและผู้ที่ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงในปีนี้ทุกคนคุณภาพจริงๆครับจะมีใครบ้างไปชมกันเลยครับ
ณัฐพรเตมีรักษ์จากสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์ น้ำทิพย์จงรัชตาวิบูลย์จากเรือนเสน่หา ปิยธิดาวรมุสิกจากคือหัตถาครองพิภพวรนุชพิรมภักดีจากทองเนื้อเก้า หนึ่งธิดาโสพลจากคู่กรรม
และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชประเภทละครโทรทัศน์รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ วรนุช ภิรมย์ภักดีครับทองเนื้อเก้าครับ
ต้องเสียเงินให้พี่ป๋อ หนึ่งพัน บาทค่ะ ค่ะก็ขอบคุณช่องสามนะคะ ขอบคุณรางวัลนาฏราชนะคะ ขอบคุณคนในวงการทุกท่านนะคะที่โหวตให้นุ่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ อย่างหนึ่งจริงๆนุ่นว่านุ่นเล่นละครแล้วนุ่นทำงานแล้วเนี่ย นุ่นขอแค่นุ่นทำงานทุกวันอย่างมีความสุขและมีรอยยิ้ม แล้วก็หวังว่าทุกๆท่านที่เป็นผู้ชมนะคะ ก็จะมีรอยยิ้มเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ